วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เริ่มต้นเดิมทีผู้ก่อตั้งวงคือพ่อสงกรานต์ นามวงศา อดีตเคยเป็นดาวตลกอยู่คณะหมอลำอ่อนตาพัฒนาลำเพลิน หัวหน้าวงเสียชีวิตจึงได้ขอชุดหมอลำออกมาตั้งวงใหม่ ใส่ชื่อคณะว่าสาวน้อยมิตรบ้านแพง เพราะว่าอยู่ที่บ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม จากนั้นค่อยเปลี่ยนชื่อมาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปัจจุบันมีลูกชายคนเล็กโจ ยมนิล หรือว่ายมนิล นามวงศา เป็นบอร์ดผู้บริหาร มีนักแสดง 200 กว่าชีวิต เพราะว่าก่อนหน้านี้วงประสบปัญหาทำให้มีหนี้สินจนเกือบสิขายวงถิ่ม จากนั้นโจ ยมนิลก็ได้เดินทางไปทำงานที่ประเทศเยอรมัน เบลเยียม เพื่อหาเงินมาใช้หนี้ให้ครอบครัว เป็นระยะเวลา 4 ปี ช่วงนั้นนักร้องแดนเซอร์ในวงทยอยลาออกเกือบเบิดวง ทำให้พี่ชายโทรตามมาแก้วิกฤต พอโจกลับมาดูแลวง ใช้เงินที่สะสมจากการไปทำงานต่างประเทศ ทุ่มให้กับวงทั้งหมด มาปรับปรุงด้านไฟ ชุด รูปแบบการแสดง หมอลำเพลินที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น จังหวะมันๆ ทำนองสนุกๆ และก็เครื่องแต่งกายตระการตา และทำคอนเทนต์ในโลกโซเชียลมีเดีย เป็นวงหมอลำที่มีคนติดตามหลายที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง หลังจากนั้นก็เปิดวงสาวน้อยสะเดิดแบรนด์ เพื่อรับงานรับเชิญอีกช่องทางหนึ่ง นับว่าประสบความสำเร็จเป็นหมอลำแถวหน้าในช่วงนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง